ถ้ามันไม่ใช่เรื่องนี้มันต้องเป็นมันต้องเป็นเรื่องนี้เท่านั้น
ให้มันก้องกังวานไปเลยนะ อ่าโอเคมา
สวัสดีครับ สวัสดี ELLEMEN Thailand ด้วยนะครับ ผมฟอสจิรัชพงศ์ครับ
ผมบุ๊กกสิเดชนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในช่วง ELLEMEN Challenge นะครับ ซึ่งเกมก็คือ บี เอฟ เอฟ Test นะครับ มาลองดูกันนะครับว่าเราจะทายใจกันถูกมากแค่ไหนนะครับ รถตู้กับโรงเรียน
โรงเรียนประไทยครับผม
อ่าคล้ายๆ เป็นโรงเรียนอนุบาลของเรากับประถมของเรา คล้ายๆนะได้ไหม เออบุ๊กตอบว่าโรงเรียนเมื่อกี้พูดไม่จบโรงเรียนรถโรงเรียนที่เรากลับด้วยกัน
ตอบกว้างเลย
เออ
เออ เอากว้างเลยอะ อืม ไอ้บุ๊กมันชอบกินอะไรเนาะ
เฮ้ยผมคุ้นๆอยู่นะ ผมคุ้นๆของฟอสอยู่อะเดี๋ยว
ไอ้บุ๊กมันชอบกินอะไรเนาะ
ไก่ทอดอ้าว
กะเพราเนื้อ ของคุณเป็นกะเพราเนื้อป่ะ ของโปรด
ก็เกือบถูกได้ปะ
ได้
เออ
ครึ่งคะแนน
ครึ่งคะแนนครึ่งคะแนนเพราะว่าเป็นเมนูที่ผมไม่รู้จะสั่งอะไรอ่ะผมจะสั่งอันนี้แต่ถ้าชอบที่สุดคือไก่ทอด
อ่าแล้วถ้า อ๋อคุณชอบไก่ทอด
ใช่
อ๋อผมชอบกะเพรา
โห สลับ
ฟอส
เอ
อ่าผมกินเก่ง
๊
ผมกินเยอะ
ใช่ เขาต้องใช้พลังงานในการแบบเผาผลาญพลังงานแบบในการฟิตหุ่น
เวทวิ่งอะไรเงี้ยผมกิจกรรม activity เยอะ
เยอะกว่า
อ่าไม่แน่นะไม่แน่นะ
เฮ้ยผม
คุณอาจจะถูกนะ แต่ผมมันไม่รู้คุณเลย
อ่า
สามสองหนึ่ง เทียนไข่และวานิช
โลกที่แบกไว้
นี่เป็นไง เป็นไงล่ะ
ของผมถูกวะ
ถูกเออ
เอ้ยผมก็ถูก สุดยอด คือก่อนๆนะวงเขียนไขและวานิชอะมันไม่ได้ mass ขนาดนี้ครับใช่บุ๊กก็ชอบฟังเพลงที่แบบมันจะออกทางเหนือๆหน่อยอ่ะฟังแล้วจะรู้สึกเย็นๆหนาวๆหน่อยอ่ะบุ๊กจะชอบฟังเพลงแนวนี้
อืม ช่วงนี้ก็ อินพวกวงมนัสวีอะไรอย่างเงี้ยครับอาริยาพวกเนี้ย
คล้ายๆกัน
เออวงแบบเออเออพวกแบบเพลงที่มันดิ่งดิ่งอะไรเงี้ยชอบแต่ไม่ได้เศร้าไม่ได้เป็นเลยนะชอบแค่ชอบฟังเพลง
อินดี้อินดี้หน่อย
deep deep อืมผมว่าข้อนี้ตรง
อืมผมว่าผมรู้
ผมว่าตรง
อ่ะผมว่าถูกแน่นอน
ผมล้านเปอร์เซ็นต์เลยมันต้องอินที่สุดแล้วอันเนี้ยมันจะอินอะไรแบบมากกว่าเรื่องนี้ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
อ่าโอเคโอเคโอเคเอาขอบโอเคเปลี่ยนคำตอบในหัวเมื่อกี้เปลี่ยนคำตอบในหัวอยู่อ่ะ
เข้าใจป่ะ มันต้องอินที่สุดแล้วตอนเนี้ย
ตอบเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
นะฮะโอเคเอาพร้อมกันเลยนะให้มันพ้องเสียงไปด้วยกันเลยนะ
อ่า เออ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องนี้มันต้องเป็นมันต้องเป็นเรื่องนี้เท่านั้น
ให้มันก้องกังวานไปเลยนะ อ่าโอเคมาสะ
นะตอนเนี้ย
อ่ะพี่นับเลย
เออ Perfect Ten Liner
Perfect Ten Liner ครับ
มันจะมีอะไรอินมากกว่างานตัวเองวะเออ
เอ อ เออ
ซีรีส์กำลัง on มันก็ต้อง
ดูนนี่ดูนนี่ไม่นะ
ฮะ
ดูน
โอ้ไม่เลยครับดูนจะมาสู้
เออสู้
Perfect Ten Liner ได้ไงในงานที่เราอินน่ะ
เออ อ่า
ก็กูเป็นคนเล่นน่ะเออ
เออ อ่า
อืมผมว่าผมรู้ของบุ๊กเออ
อ่าผมว่าผมก็รู้ของฟอน
เออ
ห้องแลบ
ชุดนักเรียน ของคุณไงของนี่ของคุณต่อของผมผมต่อของคุณชุดนักเรียนแก๊งเพื่อนอ่าตอน
อ่าอ่า
อี พี หนึ่ง
ผมชอบห้องแลบเหมือนกันครับพอมัน on ออกมาแล้วผมรู้สึกชอบ mood ชอบ mood แบบซีรีส์ที่แบบเหมือนประมาณว่าน้องอาร์มก็รู้แล้วว่าพี่อาร์คคิดอะไรพี่อาร์คก็
อืม
ก็โพงๆใส่เลยให้รู้ไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออผมดูแล้วผมยังเขินเลย
อืมอืมอืม
ใช่
ผมผมว่าคิดว่าอยู่กับเพื่อนแล้วมันสนุกไงแก๊งชื่อแก๊งคุณอะไร
อยู่กับคุณก็สนุก
เออชื่อแก๊งคุณอะไรนะ
เต่าทอง
แก๊งเต่าทองเออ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  โอ้โห
โอ้โหไม่ยากสำหรับคนไทยผมว่าคล้ายๆกันหมด
คนไทยใครก็รู้มาหนึ่งสองสาม
เออ หนาว
หนาว
สามสองหนึ่ง ขาวดำเทา
น้ำเงิน อ่ะผมสีเดียวเลย
ดำถ้าบอกว่าชอบที่สุดอะชอบเขียวแต่ถ้าชอบอะน้ำ
แต่คุณแต่คุณแต่คุณไม่ค่อยใส่เขียวนะคุณใส่แต่น้ำเงิน
ใช่ผมไม่ชอบใส่เขียว ใช่ถ้าเป็นเสื้อผ้าชอบน้ำเงิน
อันนั้นผมถูกอ่ะ
ชอบกรม
ผมถูก
อ่ะถูกถูกแล้วกันถูกแล้วสีดำของพี่ฟอ
อ่ะผมถูก ชอบสีดำครับดำแดงขาวนี่ love
เอาดำแดงด้วยเหรอแดงด้วยเหรอ
เพราะคุณตอบไหนก็ถูกผมชอบสามสี remind จากรอบตัวช่วงนี้แบบสามวันไม่เกินนี้ได้ได้ยินบ่อยมาก
อันนี้ก็ได้ยินกับฟอสบ่อยเหมือนกัน
เออ
สามสองหนึ่ง อ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกัน
อ่าเพิ่งมาพูดดีกว่าเพิ่งมาพูดเมื่อสองวันที่แล้ว
อ่า ก็สามวันไงผมบอกสามวันเออคำนี้มันพูดบ่อย
สามวันอ่าสามวัน ได้ได้เดี๋ยวเจอกันคือผมอ่ะไม่ได้ออกกำลังกายมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้ว
เออ
เออประมาณสิบวันละแล้วผมรู้สึกว่าผมกินเยอะแล้วบอกกับตัวเองได้ได้เดี๋ยวกลับไปเจอแน่
อืมอืมอืม
เออผมจะพูดแบบเดี๋ยวกลับกรุงเทพไปเจอแน่อะไรอย่างเงี้ยใช่ฟอสจะชอบพูดแบบอ่ะเนี่ยมึงลองคิดดูนะว่าถ้าสมมติกูทำแบบนี้หรือว่าอ่ะเนี่ยถ้าสมมติมึงไปแบบนี้นะลองคิดตามอะไรอย่างเงี้ยฟอสจะชอบ
อืม อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะแล้วแต่มึงเลยอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าถูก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 ครับถูก
เออใช่เออ ถูกไหมถูกไหมถูกไหม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ บี เอฟ เอฟ Test ของพวกเราทุกคนคิดว่าพวกเราเนี่ยเดากันถูกมากแค่ไหนครับผม
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Element X Carlyn นะครับ ฟอร์ดบุ๊กนะครับฝากด้วยครับ
ครับเจอกันครับ